ส่วนที่จังหวัดยะลาผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีบุญพิรมผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสมหาวิทยาลัยนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เชิญผู้ปกครองของนักศึกษาปี 3 คณะเกษตรศาสตร์จำนวน 30 คนที่ส่งไปเรียนและฝึกทักษะด้านอาชีพที่เมือง ขอไปค่ะที่เมืองอารวานค่ะซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอลที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งยะลาปัตตานีและนราธิวาสนะคะก็ได้เข้าร่วมชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างกลุ่มฮามาสกับกองทัพอิสราเอลจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บรวมทั้งมีการจับกุมเป็นตัวประกันเป็นจำนวนมากค่ะรวมถึงแรงงานไทยจำนวนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบก็มีการเรียกร้องขอนะคะให้กลับประเทศเพื่อความปลอดภัยในชีวิตซึ่งการชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นค่ะพันเอกทวีรัตน์เบญจาธิกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 นายธงชัยจันวิชัย ปลัดอำเภอระแงะนะคะก็ได้ร่วมเข้าร่วมสังเกตการณ์เพื่อการสนับสนุนส่วนที่เกี่ยวข้องเรื่องของการมีหากมีการร้องขอความช่วยเหลือนะคะหน่วยงานความมั่นคงก็สามารถกระทำได้ทันท่วงทีค่ะ
ซึ่งในการร่วมชี้แจงข้อเท็จจริงในครั้งนี้ครับ นอกจากจะมีการพูดคุยให้ผู้ปกครองได้รับทราบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ทางวิทยาลัยได้มีการติดต่อสื่อสารด้วยระบบเทคโนโลยีให้ผู้ปกครองของนักศึกษาทั้ง 30 คน ได้มีการโฟนอินพูดคุยกับบุตรหลานแบบตัวต่อตัว ในการสอบถามความเป็นอยู่ ที่ผู้ปกครองทุกคนมีความเป็นห่วง เกรงจะได้รับอันตรายถึงชีวิตจากการทำสงครามในครั้งนี้ ส่วนทางคณาจารย์ของวิทยาลัย ก็ได้มีการโฟนอินสอบถามถึงที่ตั้งของที่อยู่อาศัยและสถานที่ทำงาน โดยทุกคนปลอดภัยดี จะมีเจ้าหน้าที่ทหารทำหน้าที่ให้การรักษาความปลอดภัย มีการจัดทำบังเกอร์รายรอบหากเกิดสถานการณ์คับขัน และมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวด ในเรื่องของอาหารการกินจะมีการกักตุนสำรองไว้ทุกๆ 2 วัน และจากเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นห่างจากที่ตั้งและที่พักของนักศึกษาประมาณ 100 กว่ากิโลเมตร ซึ่งในขณะนี้ทุกคนยังสามารถอาศัยอยู่ได้ และไม่วิตกกังวลกับสงครามที่เกิดขึ้น มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ในเบื้องต้นนะคะทางมหาวิทยาลัยค่ะได้กำชับติดตามทำหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศทำหนังสือถึงสถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยเรื่องขอความอนุเคราะห์ในการดูแลความปลอดภัยของนักศึกษาที่อยู่ที่นั่นจำนวน 30 คนส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ผู้ปกครองเข้ามาสังเกตนะคะสีหน้าอาการแล้วก็มีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากแต่หลังจากนั้นนะคะที่ได้โฟนอินที่ได้พูดคุยกับลูกหลานโดยตรงซึ่งจัดโดยวิทยาลัยนะคะทางคณะให้ผู้ปกครองได้พูดคุยกับลูกๆก็ได้รับฟังพร้อมๆกันทุกเขตจากการสังเกตนะคะก็พบว่าคลายวิตกกังวลและอยากแนะนำนะคะอยากจะนำเรียนว่าทางมหาวิทยาลัยค่ะได้กำกับติดตามดูแลนักศึกษาที่อยู่ที่โน่นอย่างตลอดนักศึกษาไปฝึกงานที่นั่นก็มีหน่วยงานประสานดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยและความเป็นอยู่เรื่องของการเจ็บป่วยนะคะของนักศึกษาเหล่านี้มีคนดูแลอยู่ตลอดเวลาค่ะ